กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อ ตอน คู่ สูงต่ำดำขาว สั้นยาวหน้าหลัง ซ้ายขวาเบาดัง ยืนนั่งวิ่งเดิน เล็กโตอ้วนผอม เหม็นหอมขาดเกิน รวยจนทองเงิน บังเอิญชะตา หิวอิ่มรักชอบ ถามตอบชมด่า แข็งแรงอ่อนล้า เร็วช้ากลับไป ตื่นนอนชั่วดี หมดมีรับให้ ชายหญิงน้ำไฟ นอกในเอบี ล้มลุกลุยถอย เด่นด้อยน้องพี่ ไกลใกล้โน่นนี่ บวมบี้พบลา ถอดใส่ขมหวาน คูณหารซ่อนหา บนล่างดินฟ้า เย็บผ่าดันดึง เช้าค่ำใสข้น ล่างบนหย่อนตรึง เปิดปิดกูมึง ปลดขึงหล่นลอย เข้าออกตามนำ แบกำมากน้อย บอดเห็นโป้งก้อย จับปล่อยเกิดตาย